สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง bookma leawkubbb นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดจากขนมอุลตร้าแมนทริกเกอร์กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าการ์ดเป็นยังไง นี่นะครับใบแรกใบที่สองนะครับ การ์ดสวยนะครับ ขนาดการ์ดธรรมดายังสวยนะครับ แต่ซองแกะยากไปนิดนะครับ นี่ใบที่สามนะครับใบธรรมดานะครับยังสวยเลยครับ มีสามแบบนะครับ มีแบบทองแบบเงิน แล้วก็แบบธรรมดานะครับ อันนี้ซื้อมาจาก3เซเว่นแบบนี้แบบเงินนะครับ3เซเว่นเซเว่นหนึ่ง หกซองเซเว่นหนึ่งห้าซองเซเว่นหนึ่งอีกสองซองนะครับ นี่นะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ แกะให้ดูเลยครับ อันนี้แบบธรรมดาครับ ดูไป ชิวๆนะครับ ซองมันจะแกะยากหน่อย แต่โชคดีที่การ์ดเป็นนี่การ์ดแบบทองนะครับ มันเป็นนี่ครับการ์ดแบบการ์ดพลาสติกนะครับ ซองมา แกะยากแต่การ์ดยังใช้ได้อยู่นะครับ การ์ดธรรมดานะครับ เดี๋ยวตอนสุดท้ายจะลงไปดูมีอะไรบ้างนะครับ นี่การ์ดธรรมดานะครับ นี่นะครับ แกะไปเรื่อยๆนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ นี่การ์ดแบบธรรมดานะครับ เดี๋ยวจะเอามาลงขนมที่แถมของแถมให้ดู นะครับ มันมีหลายอย่างนะครับ นี่นะครับ การ์ดแบบเงินนะครับ คราวก่อนเราลงแคมปัสไป2อันแล้วนะครับ แล้วก็จาจาแต่จาจาเนี่ยมันจะเป็นแบบบ้านมันต้องประกอบนะครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างเนี่ยมานั่งประกอบบ้านให้ดูกันนะครับ เพราะมันใช้เวลานานอยู่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมีของขนมชินจังอะไรนี่พวกนี้นะครับ นี่นะครับ แบบธรรมดานะครับ แต่สวยอยู่น่าเก็บครับ มี73แบบนะครับ แต่ขนมมันจะหายากหน่อยครับ เพราะว่า มีหลายคนซื้อเหมือนกันครับ มีการ์ดทองอะไรแล้วครับ สวยอยู่ครับ การเงินการ์ดทองแล้วการ์ดธรรมดา การ์ดธรรมดายังสวยครับ นี่นะครับ แกะเสร็จเดี๋ยวเราก็ รวบรวมซองไปทิ้งนะครับ ซองขยะนะครับ อันนี้แบบธรรมดาครับ สวยอยู่ครับ แกะไปครับ นี่ครับการ์ดแบบทองนะครับ ได้เพิ่มอีกใบครับ สวยงามมากครับ นี่แบบธรรมดาครับ แบบธรรมดานี่มี เยอะอยู่ แกะครับ นี่แบบธรรมดาแล้วครับ สวยอยู่ครับ นี่แบบธรรมดาแต่ละหลายแบบครับก็สวยครับ รวมๆกันหลายแบบก็สวยนะครับ นี่ครับ การ์ดธรรมดาครับก็สวยการ์ดเงินก็สวยการ์ดทองก็สวยนะครับ และที่สำคัญเป็นการ์ดพลาสติกครับ เลยน่าเก็บนะครับ นั่นน่าจะการ์ดเงินแล้วครับ การ์ดเงินนะครับ หลายคนอาจจะดูว่าจะดูยังไงการ์ดเงินการ์ดทองนะครับ ถ้าเราไม่เสียจะรู้นะครับนี่นะครับการ์ดธรรมดาครับ การ์ดเงินก็จะเกินทั้งแถบการ์ดทองก็จะทองแบบทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยมันจะแกะยากหน่อยๆครับ ไม่หน่อยครับมันมีไม่ได้เอากรรไกรไปคราวที่แล้วครับแต่แกะได้อยู่ครับ นี่ครับ การธรรมดาแล้วครับ1ซองนะครับ12 บาทนะครับ จะได้ขนม1ห่อการ์ด2ซองนะครับ นี่นะครับการ์ดธรรมดาแล้วครับ ถ้าใครสายอุลตร้าแมนจะรู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับเมื่อก่อนดูแต่ไม่ค่อยได้สนใจนะครับ นี่นะครับ การ์ดธรรมดานี่ใบสุดท้ายนะครับ นี่นะครับการ์ดเงินนะครับ มานะครับ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับเรามาสรุปกันนะครับ นี่การ์ดทองนะครับ3ใบนะครับ การ์ดเงิน1 2 3 4 4ใบนะครับ แล้วการ์ดที่เหลือเป็นการ์ดธรรมดานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19บวก7 26นะครับทั้งหมดมี13ซองนะครับไปก่อนนะครับไปแล้วครับ